เก้า มีมากมายเหลือเกิน หนึ่งในนั้นครับที่ยิ่งใหญ่ตลอดกาล เปรียบเสมือนเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีแบบลูกทุ่ง นั่นคือเพลงล้นเกล้าเผ่าไทย วันนี้
เผ่าไทย ศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติ ขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพรฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝน ชโลมพื้นลา ถึงว่าป่าดง พฤกษ์ไพรพงทรงสู้ดันดน ผิวกายมองมน แดดฝน ชาวไทยแหนห่วง ยิ่งกว่าดวงชีวี แม้นใครคิดย่ำยีใต้ฝ่าธุลี ขอ พลี ชีพแท้ ขอบคุณมากค่ะ และสำหรับ นี่คือเรื่องราวที่ ครูชลธี ธารทองได้แต่งในวันที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงทำอะไรให้กับพวกเราเยอะแยะมากมาย ที่ทำให้เราได้อยู่ดีมีสุข ที่ทำให้พวกเรา อยู่บนผืนแผ่นดินไทยนี้ อย่างมีความสุข และวันนี้ อยู่ในหัวใจของเราทุกๆคน และหัวใจดวงนี้ ในวันนี้ ที่ครูชลธีได้แต่งเพลงเพลงนี้ขึ้นมา
ดวงใจทุกดวงของปวงชาวไทย ฝากเอาไว้ กับดอกไม้ จันทร์ รำลึกถึงพ่อ ของฉัน จากไปแล้วนิรันดร์ไม่มีวันกลับมา อีกแล้ว โปรดช่วยรักษา ขอให้ผ่องแผ้ว ทั่วโคตรเนินแนว เหนื่อยหนักหนามาแล้ว ขอพักผ่อนเสียที ชาวไทยทุกคน มือถือ ดอกไม้จันทร์ ให้พ่อฉัน บุญตา ยี่สิบหก ตุลาสองห้าหกศูนย์คนไทยอาดู ใจ จะขาดนั่งปาดน้ำตา ประวัติศาสตร์ชาติไทยอีกหน้า คือวันมหา
สวัสดีจ้า ท่านผู้มีเกียรติครับ นี่คือจารึกลูกทุ่ง บนแผ่นดินขวานทองอีกหนึ่งชิ้น ที่เราคนไทยต้องจดจำไปตลอดกาลกับผลงานเพลงนี้ของคุณครูชลธี ธารทองจากเสียงร้องมหัศจรรย์ของเด็กน้อยสนใจเหลือเกินเพราะว่า ว่ากันว่าเธอเป็นหมอทำขวัญรุ่นใหม่เรื่องราวของเธอมีอะไรดีๆที่เดี๋ยวเราจะเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ตอนนี้ครับ ผมทราบมาว่า
ถนนสายหนึ่ง ซึ่งเรียกถนนบันเทิง โลกร่าเริงด้วยอารมณ์ศิลป์ คนพวกนั้นเรียกกันว่าศิลปิน เต้นกินรำกิน สร้างศิลป์กล่อมใจ เพื่อปลายปีเดินบนถนนสดใส เทียนส่งเสียงเป็นสำเนียงกล่อมไป สูงต่ำช้ำใจ ตามบรรลัยดนตรี
เรียกว่าเป็นเรื่องจริงที่เราฟังฟังแล้วมันเข้าไปถึงหัวใจเลย ฟังแล้วมันมันแม้แต่ตอนที่เราร้องเนี่ย มันเข้าไป มันเหมือนกับมันเป็นเรา
จ้ะ
ที่เรารู้สึก แล้วก็เชื่อว่าคนที่ฟังก็คงจะรู้สึกไม่ต่างกันนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ครูได้บรรจงเขียนเนี่ยมาจากใจถ้ารู้เลยว่าตรงนั้นมาจากใจจริงๆ มันใช่อ่ะมันใช่ในทุกๆเรื่องเลยอะค่ะ นั่นคือสิ่งที่ทาที่ทารู้สึกนะคะ
ใช่
แล้วก็แล้วก็เรียกว่าภูมิใจที่มีครูที่ที่สุดยอดตรงนี้แล้วก็ได้แต่งเพลงเยอะ
ถูกต้อง ครูครับ ผมขออนุญาตให้ครูช่วยกรุณาบอกสักนิดหนึ่งว่าทำไมจึงเป็นฝากใจไปกับดอกไม้จันทร์ครับครูครับ
ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านทั่วประเทศและทั่วที่นี่แรงบันดาลใจจากการแต่งเพลงเกี่ยวกับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านั้น มันติดความรู้สึกกับผมมาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ใหม่ๆจนกระทั่งถึงเพลงสุดท้ายเนี่ยสุดท้ายจริงๆนะคุณเจตภพ
ครับครู ครับครู
ฝากใจกับดอกไม้จันทร์
ครับผม
เพราะว่าต่อจากนี้ไปอ่ะเราจะไม่เห็นพระองค์เดินท่อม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 ตามป่าตามเขาเดินเดินเฉียดมาใกล้บ้านเรือนเราขึ้นเพราะว่าพระองค์ไปอยู่บนฟ้าแล้วสิ่งหนึ่งที่คนไทยทุกคนจะคิดและเขาจะถวายพระองค์ได้คือความจงรักภักดีและสิ่งหนึ่งที่ความจงรักภักดีที่มีอยู่ใน
ให้เป็นคนถ่ายทอดครับ
คุณจะพบคืออย่างนี้ย้อนประวัติศาสตร์ถอยหลังไปหน่อย
ครับ
สุนารีอายุกี่ปีแล้ว
อ๋อ
อยู่บนนี้สามสิบกว่าปีเลยนะฮะ
ครูจะเอาตัวเลขเหรอครับ
คือผมชอบปั้นคนที่แพ้
ครับ อ๋อ ครับ
คนที่กรรมการบอกว่าแพ้น่ะ
คุณครูมองเห็น
ผมมองเห็นคนอื่นมองไม่เห็นนะ
ครับ
กรรมการวันนั้นมีทั้งหมดยี่สิบกว่าคนที่เที่ยวโรงละครแห่งชาติที่ตัดสินสุนารีกับน้ำอ้อยนะฮะ
อ๋อ ใช่ครับครู
เกือบสามสิบคนนะ
ครับ
ที่ว่าใครจะปั้นน้ำอ้อยแข่งกับผมผมจะปั้นสุนารีใครจะรับคำท้าผมบ้าง
อื
ขอโทษทีครูมงคลอมตยกุลท่านโมโหจน
ม โอ้โฮ
หูแดงเลยครับ
ก ครับผม <chuckles>
โอ้จะเอาตายเลยเขาบอกว่าไอ้ชลธีมึงจะกำแหงมากไปแล้ว
ครับ อืม
กูอาบน้ำร้อนมาเกิดมาก่อนมึงนะท่านก็ใช้คำพูดแบบไม้บางเดิม
ครับ ครับ
ผมไม่โกรธไม่โกรธท่านนะฮะเพราะว่าท่านพูดของท่านตามแบบฉบับของท่านแต่ผมบอกครูครับที่พูดไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์นะครับแต่ความรู้สึกของผมหรือเซนส์ของผมเนี่ยบอกว่าเด็กคนนี้ต้องดังเสียงมีอนาคต
ใช่ครับ อื ม อืม ๆ ครับ
แล้วผมมองแล้วพลาดหรือเปล่าฮะไอ้อะไรอะศึกว่า
ครูไม่ต้องบอกชื่อรายการก็ได้ครับ
อ่ามามัน
ครับ
เออมันจะกระเทือนมากไปเลย
ครับมันไม่ดีครับ ครับ
ไม่ดีเนาะอ่า
ครับ
เอารายการประกวดหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ
ครับผม
อ่าตกรอบมา
ครับ
ผมบอกว่าไอ้กรรมการที่นั่งฟังสามสี่คนมันฟังเพลงรู้เรื่องเปล่าวะฟังเสียงเด็กรู้เรื่องผมนั่งบังเอิญผมนั่งดูอยู่พอดี
อ๋อครับ
ผมเป็นคนรักความยุติธรรม
ครับ
ผมบอก
ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบพระคุณครับ ขออนุญาตจบการแถลงข่าวเพียงแค่นี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ
โอ้ค่ะส่งส่งให้พี่หมูได้ไหม
ให้ครู
ให้ครูแหละ เอาครูเป็นหลักแล้วกัน
อืม อ้าว
พูดพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะครูที่แบบว่าเปิดตัวแถลงข่าวเพลงสุดท้ายที่ครูจะแต่งให้กับในหลวงรเก้าอะค่ะ
ค่ะ พูดถึงเพลงนี้ค่ะ
พูดถึงเพลงครับครูพูดดีไงฮะ
พูดถึงเพลงเพลงนี้ค่ะที่แต่งให้ให้ในหลวงรเก้าเป็นเพลงสุดท้ายนะคะ
อื
ครูต้องเอาไมค์ยกขึ้นด้วยครู
ม
ไมค์ของครู
ก็ก็ ก็อย่างที่เรียนไปแล้วนะว่าแรงบันดาลใจในการแต่ง ก็เพราะว่าวันที่ ยี่สิบหก ตุลาที่จะถึงนี้ก็เป็นวันที่ถวายพระเพลิงแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคน ทั้งโลกนี้ นะครับจะต้องมีดอกไม้จันทร์อยู่ในมือ แล้วก็หัวใจทุกคนก็อยู่ที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉะนั้นเพลงนี้จึงเป็นเพลงสะท้อน ความรู้สึกของผู้คนทั้งหลายที่จงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกเพลงหนึ่ง จากใจความจากจากความรู้สึกแทนความรู้สึกนะฮะทุกๆคนในประเทศนี้และก็ในโลกนี้ครับผมเชื่อว่าชาวโลกไม่แต่ไม่ไม่แต่คนไทยนะฮะคนชาวโลกทั้งหลายไม่ว่าต่างประเทศไม่ว่าประเทศไหนที่เป็นพันธมิตร ทุกคนก็คิดถึงพระเจ้าอยู่หัวเท่านั้นเพราะว่าพระองค์ทรงมี ไมตรีต่อทุกๆประเทศในโลกนี้เมื่อเมื่อพระองค์ สิ้นพระชนม์ไปแล้วก็เชื่อว่าทุกคนต้องอาลัยนั้นทุกคนก็ต้องมีดอกไม้จันทร์อยู่ในมือแน่นอนครับผม
น้องเบลนะคะเพลงนี้เป็นเพลงแรกของเราเลยไหมคะในฐานะศิลปินเนี่ยค่ะ
ครูส่งไมค์ให้เขาหน่อย
เป็นเพลงแรกในชีวิตเลยค่ะ ที่มีโอกาสได้ร้องเพลงเกี่ยวกับในหลวงนะคะ รัชกาลที่เก้าค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะ
เอ่อความรู้สึกนะคะก็รู้สึก เป็นเกียรติมากค่ะ แก่วงตระกูลค่ะ เพราะว่า ไม่คิดว่าแบบศิลปินรุ่นใหม่ค่ะ หน้าใหม่อย่างเราจะได้มีโอกาสมาขับร้องเพลงที่เกี่ยวกับในหลวงค่ะ ปกติก็จะได้ได้ได้ยินได้ฟังแต่ศิลปินเอ่อรุ่นรุ่นพี่นะคะ รุ่นแบบมีความสามารถสูงๆค่ะ ที่ได้ขับร้องค่ะ ก็ถือว่ารู้สึกดีใจและภูมิใจมากค่ะ
ความยากของเพลงนี้เป็นไงบ้าง
ความยากของเพลงนี้นะคะ ถือว่ายากมากค่ะ เพราะว่าเนื่องจากเราเป็นศิลปินใหม่นะคะ ในการวางเสียงหรือว่าการที่จะเลือกแบบว่าเอื้อนตรงนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะค่อนข้างยากมากค่ะ แล้วก็อีกอย่างเพลงนี้ต้องเป็นเพลงที่ใส่อารมณ์ ใส่อารมณ์มากๆ เพื่อที่เวลาร้องปุ๊บเนี่ย คนเนี่ยจะสามารถแบบนึกถึงสิ่งที่เราแบบร้องออกมาได้ว่าคล้อยตามได้ค่ะ ค่อนข้างยากค่ะ
ต้องถ่ายทอดเอาเอ่อดนตรีที่เป็นแบบโศกเศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ก็
โอเคค่ะ
<laughs> ก็ทางด้านดนตรีนะครับก็แค่เวลาแค่สามวิห้าวินะครับ เราก็ต้องบรรยายความโศกเศร้าถึงบทเพลงเพื่อจะจั่วหัวเพลงชักจูงให้คนฟังว่าเนื้อหาเพลงนี้โศกเศร้า ก็ทางด้านผู้กำกับผมครูชลธีก็ดูแลทุกอย่างครับ เพราะว่าทำอะไรทุกอย่างต้องให้ผ่านครูหมด เพราะครูต้องโอเคถึงจะผ่านทุกอย่างครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
เอา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ ถามครูก็พอแล้ว ไม่เป็นไร
เอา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 ครูดิเอาสิเอา
เอาครูเป็นครูเป็นหลักอะค่ะ
เอาครูก่อน
อืมถามถามอะไรต่อ
เอาถามเลย
ถามครูเลยค่ะ
เนี่ย
ครูฝาก
ครูฝากครูฝาก
เอ่อสื่อมวลชนที่เคารพครับและพี่น้องทั้งหลายที่ชมรายการนี้อยู่ก็อยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่า วงการเพลงลูกทุ่งเราบัดนี้ มันถูกเบี่ยงเบนโดยผู้ที่คิดหาผลประโยชน์กับวงการลูกทุ่ง ให้กลายเป็นลูกอะไรไปแล้ว ผมซึ่งเป็นคนเขียนเพลงลูกทุ่งมาหลายปี แล้วก็ยึดมั่นต่อคำสอนของครูบาอาจารย์ ในการสร้างเพลงลูกทุ่งแท้ ผมเชื่อว่าคนไทยในประเทศนี้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เสพเพลงลูกทุ่งฮะ ฉะนั้นก็อยากจะให้เราเราช่วยๆกันอนุรักษ์เพลงลูกทุ่งช่วยกันเผยแพร่เพลงลูกทุ่ง นี่ชุดที่น้องเบิร์ดร้องนี่เป็นลูกทุ่งแท้ลูกทุ่งไทยทั้งหมดเลยครับ ออกไปนี่มันจะได้มีผลต่อวงการลูกทุ่งว่าลูกทุ่งลูกทุ่งไทยไม่ตาย บางคนพูดบอกว่าลูกทุ่งแท้หมดยุคแล้ว ลูกทุ่งแท้ตายแล้วไม่ตายครับ ลูกทุ่งแท้ไม่มีวันตายครับ ลูกทุ่งไม่มีวันตายแน่นอน ถ้าชลธียังไม่ตายครับครับ
ไม่ตาย
ไม่ตาย
ไม่ตายอีกนาน
<laughs> ยังอีกนานครับครับขอฝากความหวังไว้กับกับบรรดาสื่อมวลชนได้เผยแพร่ไปด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ